สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสามสำรับค่ะ Everyday Witch Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณนะคะ Rider Waite Tarot เปิดในฝั่งเขาคนนั้นค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ในเรื่องความรักให้กับชาวราศีตุลนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ให้ชาวราศีตุลด้วยค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Six of Wands นะคะ Ace of Cups นะคะ Ten of Pentacles Eight of Cups Knight of Pentacles The Emperor ค่ะ The Sun นะคะ Two of Wands ค่ะ Page of Swords Four of Wands นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Six of Wands นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ จะเกิดข่าวดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็คุณจะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่มีในความสัมพันธ์ได้นะคะ มี Eight of Cups Page of Swords Two of Wands เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าความรักในครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะ ตัวคุณเองก็ต้องการที่จะพาตัวเองออกจากสถานการณ์ของความเครียดนะคะ พักฟื้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ ยังเป็นความรู้สึกที่คุณยังลังเลอยู่นะคะ คุณอยากที่จะพูดคุยค่ะ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อยากจะเคลียร์ปัญหาต่างๆ ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มี Ten of Pentacles และ Four of Wands เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองก็ติดความสัมพันธ์หลักติด commitment อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกดีกับใครบางคนนะคะ เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆเกิดขึ้นในใจนะคะ และค่อยๆรู้สึกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ Knight of Pentacles หมายถึงคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณนะคะ เข้าหาคุณแบบเพื่อนนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรักมั่นคงค่ะ เวลาที่คุณต้องการคำปรึกษา ต้องการกำลังใจนะคะ เขาคนนี้จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แล้วก็เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่มีกับตัวคุณ เพราะเขาไม่แน่ใจว่าถ้าเขาพูดความจริงแล้วเขาอาจจะต้องเสียคุณไปนะคะ กับ The Emperor นะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีเมษนะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความจริงจังหนักแน่นมั่นคงนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ มีไพ่เดอะซันเข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณและเขาเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็รู้สึกถูกชะตานะคะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณและเขาได้เจอกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง อาจจะเป็นนักร้องนักแสดง เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณรู้สึกถึงความเข้ากันได้ดีนะคะ มีความสุขสนุกสนานทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำในฝั่งของเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำเขาคนนั้นของชาวราศีตุลค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ King of Cup นะคะ Two of Wands ค่ะ เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Ace of Pentacles นะคะ Ten of Cup ค่ะ Page of Cup เหมือนกันกับตัวคุณเลยนะคะ Five of Cups ค่ะ Ace of Cups นะคะ Eight of Swords ค่ะ The Tower นะคะ Four of Swords นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นนะคะ ของชาวราศีตุล ไพ่ในตำแหน่งแรกของเขาได้ King of Cups นะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีอายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไป เป็นคนที่มีความอบอุ่นและอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มีความเข้าใจคุณอย่างมากมายนะคะ มีทั้งความอบอุ่นนะคะ มีทั้งความรู้สึกดีๆกับตัวคุณนะคะ แม่มดมองว่าความรักในครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะ มี Two of Wands และ Ten of Cups ขึ้นมาด้วย เป็นความรักที่ลังเลนะคะ ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ แล้วก็ติดความสัมพันธ์หลักนะคะ ในขณะที่เขาก็รู้สึกดีกับตัวคุณนะคะ มี Five of Cups Eight of Swords The Tower นะคะ แล้วก็ Four of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นยังติดอยู่กับความรักครั้งเก่านะคะ ยังไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าได้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดนะคะ ติดอยู่กับปัญหานะคะ ยังไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขได้นะคะ แล้วก็ตัวเขาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะพบกับการเลิกราหย่าร้างนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ จะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนแบบที่ตัวเขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ เหมือนกับสถานการณ์นี้บังคับให้เกิดนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ตัวเขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ตอนนี้เขาก็ต้องการที่จะพักฟื้นอยู่กับตัวเองนะคะ ตัดขาดจากเรื่องราวต่างๆ ตัดขาดจากการติดต่อจากโลกภายนอกนะคะ เขาต้องการพักนะคะ เพื่อให้ตัวเองหายจากความเครียดนะคะ พักจากเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้เขาเกิดความเครียดและความคิดมากเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มี Ace of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขามีโอกาสได้รับของขวัญ ได้รับของมีค่า ได้รับโอกาสทางการเงินหรือได้รับความรักนะคะ แล้วก็มี Page of Cups พร้อมด้วย Ace of Cups ขึ้นมาด้วย เขารู้สึกดีกับตัวคุณนะคะ ความรู้สึกนี้ค่อยๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวเขาแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ให้ชาวราศีตุลค่ะ You are deserve love นะคะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนน่ารัก Unrequited Love ค่ะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักข้างเดียวนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้นะคะ เพราะว่ามีเคมีที่ดึงดูดกันไม่มากพอนะคะ Let your friend help you ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณขอคำแนะนำ ขอคำปรึกษาจากเพื่อนของคุณนะคะ เพื่อนของคุณสามารถช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักได้นะคะ Deception ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณเป็นตัวเองนะคะ ไม่เสแสร้ง ไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันในความสัมพันธ์นะคะ Trust ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณวางใจและเชื่อใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ